สวัสดีครับ ขณะนี้ เพื่อนๆกำลังอยู่กับช่องออสครับ สาระดีๆเรื่องไม้ประดับนะครับ วันนี้จะนำเพื่อนๆมาพบกับต้นไม้ที่มีความพิเศษ ซึ่งองค์การนาซาได้นำไปวิเคราะห์อยู่นะครับ ต้นนี้นะครับ พวกนี้ก็คือต้นลิ้นมังกรนั่นเองครับ นี่คือต้นลิ้นมังกรที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปนะครับ เป็นต้นลิ้นมังกรที่มีอยู่ทั่วไปนะครับ เป็นชนิดธรรมดานะครับ พวกนี้จัดเป็นพืชฟอกอากาศได้นะครับ มันฟอกอย่างไรครับ มันฟอกโดยการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และปล่อยออกซิเจนในเวลากลางคืนครับ ในปัจจุบันนะครับ ลิ้นมังกรนี่มีการแตกสาขาแตกชื่อออกไปมากมายนะครับ เรียกกันไปต่างๆนานานะครับ มีหลายสายพันธุ์ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็มีคุณสมบัติคือฟอกอากาศครับ นี่ก็เป็นลิ้นมังกรอีกสายสายพันธุ์หนึ่งครับ ที่มีความสวยงามนะครับ พวกลิ้นมังกรเป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อยนะครับ สามารถปลูกในวัสดุดินธรรมดาได้เลยครับ แล้วก็รดน้ำวันละครั้งนะครับ รดแบบเปียกไม่แฉะนะครับ ก็สามารถอยู่ได้ครับ สามารถวางประดับไว้ในอาคารหรือนอกอาคารก็ได้ ส่วนใหญ่จะชอบแดดลำไรนะครับ ปลูกไว้ในร่มได้ หรือว่ากลางแดดก็ได้นะครับ มันจะไม่ตายครับ การรดน้ำก็ดูนิดนึงนะครับ ว่าถ้าดินแห้งหรือเปล่า ถ้าดินแห้งอาจจะรดแค่วันละครั้ง หรือว่ามีฝนบ้างก็ สองสาม วันครั้งก็ได้นะครับ แต่ถ้าปลูกในอาคารนี่ควรจะมีการรดน้ำทุกวันนะครับ เพื่อป้องกันการขาดน้ำครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดใจ กดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ